ผัดฉ่าปลาดุกกรอบนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยนะคะตามด้วยพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ค่ะใส่ลงไปผัดให้หอมนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ผงนัวค่ะ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นตามด้วยกระชายค่ะใบมะกรูดนะคะพริกไทยอ่อนค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้นะคะจากนั้นให้เราใส่ปลาดุกที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้ใบโหระพาสลดตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเพียงแค่นี้ผัดฉ่าของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ